นุโมทิตพังสามินากตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิ
สำหรับ ในส่วนของแต่ละวัดที่จะถวายมุทิตาสักการะเพิ่มเติม รวมทั้งในส่วนของอุบาสกอุบาสิกาผู้ที่มาจากทุกที่ จะเรียกว่ามาจากจตุรทิศ เพื่อน้อมจิต บูชาสักการะ เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของหลวงปู่ในปีนี้ ท่านอาจารย์พระครูสิริธรรมประทีปเล่าให้ฟังว่าหลวงพ่อปารภ จัดงานในวันนี้เป็นวันพิเศษตรงที่ว่าวันนี้ตรงกับวันเกิดท่านจริงๆในวันอาทิตย์ แล้วก็โดยปกติท่านจะทำวันเสาร์ทำบุญที่นี่แต่ปีนี้มาทำวันอาทิตย์ตรงวันเกิดท่าน 84 ปีโยม 84 นะโยมนะ ไม่ได้ใบ้หวยนะโยม 84 ทำตามพระอาจารย์พระครูท่านเล่าให้ฟัง เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอที่โอกาสนิมนต์พระสงฆ์ก่อนนะครับผมรับของที่ระลึกถวายจตุปัจจัยไทยธรรมมุทิตาสักการะนะครับผมนิมนต์ครับ นิมนต์อาจารย์พระครู ของส่วนของวัดธรรมประทีปพระอาจารย์ได้จัดจตุปัจจัยไทยธรรมขอเจริญพรเชิญคุณทิติรัตน์ คุณกัลยาพร้อมแล้วนะถ้าใครไม่ได้เตรียมของถวายไทยธรรมมาของชาวนาตอนนี้กลายมาเป็นโรงธรรม ทั้งหมดทั้งปวงที่เป็นความสำเร็จและเป็นความสวยงามในวันนี้ต้องบอกว่านั่นคือศรัทธานั่นคือน้ำใจของญาติโยมที่ญาติโยมถวายทำบุญมาหลวงปู่ก็เอาเงินมาสร้างที่นี่ และเรื่องอื่นใดที่เพิ่มเติมจากนี้ขอนิมนต์ท่านพระครูวัฒนาได้ประชาสัมพันธ์สืบต่อไปครับขอนิมนต์ครับผมท่านเจ้าครูสิริ
ญาติโยม เนี่ย ก็เชิญท่านอุปทูต ถวายแล้วเนาะเรียบร้อย เรียบร้อยไปรอบแรกนะ รอบสองมีไหม <laughs> รอบสองเป็นกฐินเนาะต่อไปเชิญแม่ชี แม่ชีก่อนแล้วจะได้ เอาสวิตเซอร์แลนด์ก่อนมากันให้ทางไกลก่อน แม่ชีอดไหวไหมอดได้ไหมแม่ชีรอได้เอาสุดท้ายเลยเนาะ สุดท้ายไม่มีหมดก่อน ได้ให้คณะทางไกลก่อน เข้ามาใกล้ๆ เข้ามาใกล้ๆที่หลวงปู่จากเวียดนาม เห็นอย่างนี้ไม่ใช่ไทยนะโยมนี่ โอสิงคโปร์โอ้เกือบถูกแต่มาเดานึกว่าเวียดนามสิงคโปร์ I'm สิงคโปร์ว่าสันว่า อ่ะ คณะ นอร์เวย์ใกล้ๆก่อนนะใกล้ๆนี่ นอร์เวย์นี่หน้าเลยอ่ะเข้ามาเลยเอา ขยับมาเอานอเบลเยียมมา คณะเบลเยียม สาธุ โอ้ชื่นใจ คณะสงฆ์มาในวันนี้โยมเนี่ยมาด้วยใจนะโยม แต่ละรูปแต่ละองค์เนี่ยไม่ได้ส่งฎีกานิมนต์นะ ไม่ได้ส่งเทียบเชิญนะปกติพระจะไปไหนมาไหนเนี่ยจะต้องมีหนังสือนิมนต์แต่วันนี้มาด้วยใจ แล้วก็ญาติโยมที่อยู่ข้างนอกแวะ ให้ใครโฆษณาหน่อยบอกว่ามารับของที่ระลึก มารับเลยกระเป๋ามีจำกัดเนี่ย400แค่นั้นนะ ด้วย ดอกไม้ธูปเทียนจตุปัจจัยอะไรอย่างนี้นะคือจตุปัจจัยอาตมาไม่อยากบอกบ่อยเพราะว่า เดี๋ยวมันจะหาว่าอาตมาบอกผิด เดี๋ยวเวียนมาทางด้านขวานะโยม เข้าขวามือโยมแล้วเวียนมาด้านนี้ต่อด้านนี้ตังนี่ในหมดไป200,000แล้วยังไม่เสร็จนะ ลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่นะมาอวยพรหลวงปู่แล้วก็อย่าลืมช่วยหลวงปู่ด้วยกลับไปนี้บอกกัน แจ้งกัน รักห้าม เขาเรียกอะไรนะห้ามรักเผื่อกัน ห้ามนะ นี่ฝรั่งก็มา นะ โอ้หนุ่มนี่แต่งตัวไทย เอานั่นแล้วไปกลับมาถึงเมื่อไหร่เนี่ย ป้าไม่ต้องนั่งป้ายืนเลย เนี่ยคนเก่าแต่ไม่แก่ ยังเดินไหวเนี่ยโอ้โมทนาป้าป้าไปแจกลูกหลานเลย โอ้ สาธุสาธุ เอ๊ะ เวียนเทียนหรือเปล่า อยู่ อะไรนะเมืองไกลๆที่สุดรอตเตอร์ดัมใช่ไหมที่ไกลๆที่มีเมืองอุดรคืออะไร ลองดำอ่ะมาที่แต่ลองดำแต่ก็ยังมาเลย นะ มาดูดำมาดูคนดำ เมืองดำคนดำ โอ้ สาธุ มีเยอะมีอยู่400 ถูกต้องอาตมากำลังจะบอกอยู่ว่าโยมมาบวชเนี่ยเพื่อลดเพื่อละ ไม่ได้มาบวชเพื่อละโมบโลภมากไม่ต้องห่วง เพราะจัดเองเมื่อคืนจัดเอง โมทนาสาธุ นะ แต่ไม่ว่าจะคนอื่นขอหลวงปู่ เต็มขัน จริงๆถ้าบาทมาได้เยอะกว่านี้อีกนะ เพราะว่าเขาต้องให้เต็ม อนาคตโตแน่เลยเนี่ย เพราะตอนนี้เป็นเด็กอยู่ มันต้องโต สาธุโอ้คริสต์มาสวันเดียว ของไทยเราเนี่ยแบบทุกงาน ยิ่งมาหาหลวงปู่เราแจกไม่อั้น มางานไหนไม่แจกแสดงว่า ไม่มี ก็เลยไม่ได้แจก
แต่หลวงปู่ไม่เคยพูดว่าคำว่าไม่มีมีตลอด
ใช่ ใช่ใช่ เอาไม่ชีมา ไม่ชีเอาย่ามไปด้วยนะ จะได้ล้วงง่ายๆเอาย่าม จะไปแต่ตัว จะได้ล้วงย่ามให้ไงเอาย่ามเจ้าของนะเอาย่ามเจ้าของเอาย่ามคนอื่น
เห็นไหม เมื่อกี้
มีปากกาด้วยนะไม่ชีเนี่ยไม่ธรรมดานะ
เด็กเส้นเด็กเส้น
แสดงว่ามีบุญเลย แสดงว่ามีบุญมีบุญ สาธุ นั่นแหละ กำชับนะอย่าเปิดกระเป๋าที่วัดนะ กำชับนะถ้าเปิดไม่ใช่ของขลังเลยนะ ถ้าเปิดมันจะแปลงเป็นอย่างอื่น ถ้าเปิดมันจะเป็นอย่างอื่น ภาษาบ้านนอกกันว่าการเปิดก็เป็นแนวอื่น นะ สาธุสาธุ โอ้ อนุโมทนา มีหลายเวอร์ชันโยมไม่ต้องห่วง หลายเวอร์ชัน มีกี่เวอร์ชันนะที่บอกไป นะมีกี่ไซส์นะ มีไซส์อะไรบ้างนะ M L S XL ไม่มี XL หาซื้อเอา อย่าเปิดนะห้ามเปิดนะ
ถ้า
มาเอา
ใครอยู่เก็บของเสร็จแล้วมีรูปหลุยอยู่
ไปจะใส่ขึ้นมาเลย โอ้ย วันที่ 22 ใครจะไปกับหลวงปู่ ท่านหลวงปู่ท่านจะเหมารถบัสไป มาแจ้งชื่อเลย ไปวัดพุทธบูชาเมืองลูแวร์ประเทศฝรั่งเศสเคยไปในฝรั่งเศสเนี่ยห้ามจับตังไง100อะไรก่อน100อะไร100 ยูโร เป็นเงินไทยเท่าไหร่นะ เป็นเงินไทย 3,700 แพงเงินปอนด์ดิ ปอนด์ละ มาเนี่ยถ้า100 ปอนด์เนี่ยมัน 5,000 นะ เอาแม่ เอาไปฝากไปบ่ คณะแม่ครัวเข้าเทศอาหารมาซอยกันไปฝากเขาเนี่ย นางรำมาเลยลงเข้ามา แม่ เอากี่อัน ไปได้เฮ็ดอาหารมาซอยเนี่ยแต่คน มีซองด้วยมีซองด้วย นะ สองมือหลบทูเฮน โอ้ เนี่ย สองมือหลบ ฮะ เนี่ย โมทนาโมทนา รับไปหลบ ไอ้ตะกะแตนไม่ต้องเอาซองก็ได้มั้งหรอก
โอ้ยไม่ได้
หาเองได้แล้วเนี่ย
มันสั่งได้แล้วสองชุดแล้วเนี่ย
หาเองได้แล้วเนี่ย สาธุ
ได้สองชุดวันนี้
ฮะ ก็ไปหาว่าแกแซวแก เอ๊ะ เก่งนะเนี่ย
สีพอดี
เอาไป
สีพอดี
เอาไปเลย เอาไปเลย